หน่วยที่ 4 การออกแบบและติดตั้งระบบแสงสว่าง การออกแบบระบบไฟฟ้าแสงสว่างในบ้านพักอาศัย การออกแบบระบบไฟฟ้าแสงสว่างที่ดี และเหมาะสมนะครับจะช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนและถูกต้อง ช่วยลดอุบัติเหตุ และยังส่งผลต่ออารมณ์และความรู้สึกของเราด้วย ไฟฟ้าแสงสว่างใช้พลังงานประมาณ10% ถึง 20% ของค่าไฟภายในบ้าน การประหยัดพลังงานไฟฟ้าในส่วนนี้จะช่วยให้เราสามารถลดค่าใช้จ่ายรายเดือนได้นะครับ ซึ่งเริ่มต้นอย่างง่ายที่สุดด้วยการเลือกชนิดของหลอดไฟ แล้วก็อุปกรณ์ ส่วนประกอบต่างๆนะครับให้เหมาะสมกับประเภทและลักษณะการใช้งาน การดูแลรักษาทำความสะอาดหลอดไฟอย่างสม่ำเสมอ ก็สามารถช่วยได้ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีอีกหลายวิธีที่จะช่วยประหยัดเงิน และก็ประหยัดทรัพยากรของโลกได้อีก ด้วยวิธีการเหล่านั้นนะครับได้แก่นะครับ การเลือกใช้หลอดไฟประหยัดพลังงาน สามารถเริ่มต้นการประหยัดพลังงานได้ทันทีประมาณ 70-90% นะครับ โดยการเปลี่ยนจาก หลอดไส้นะครับ หรือว่า หลอดฟลูออเรสเซนต์แบบเก่าไปใช้หลอดแบบ Compact Fluorescent นะครับ หรือหลอด LED หลอด CFL หรือว่า Compact Fluorescent นะครับ ให้แสงที่ไม่รุนแรงนะครับ ใช้พลังงานไฟฟ้าน้อยกว่าหลอดไส้ประมาณ 78% หลอด LED นะครับจะมีอายุการใช้งานยาวนานกว่า และก็ให้แสงที่ดี ในการสร้างบรรยากาศและการตกแต่งห้องนะครับ ใช้พลังงานไฟฟ้าน้อยกว่าหลอดไส้ประมาณ 86% นะครับ ถึงแม้จะมีราคาสูงกว่า แต่ระยะยาวเมื่อเปรียบเทียบกับอายุการใช้งานและก็ค่าไฟนะครับที่สามารถประหยัดได้ก็ถือว่า คุ้มค่านะครับในการที่เราจะลงทุนในการเปลี่ยนจากหลอดไส้นะครับมาเป็นหลอดแบบ LED นะครับ การติดตั้งสวิตช์หรี่ไฟหรือว่าตัว dimmer นะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ช่วยประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศในห้องได้อย่างง่ายดายนะครับ คือการใช้สวิตช์หรี่ไฟนะครับ แต่หลายคนก็ยังไม่เห็นความสำคัญในส่วนนี้นะครับ สวิตช์หรี่ไฟนะครับจะช่วยลด ปริมาณการใช้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็เพิ่มอายุการใช้งานของหลอดไฟได้นะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อซื้อหลอดไฟนะครับ ควรที่จะตรวจสอบว่านะครับสามารถใช้ร่วมกับสวิตช์หรี่ไฟได้หรือไม่นะครับ การแยกชุดของหลอดไฟแล้วก็สวิตช์ให้เหมาะสมกับพื้นที่ใช้งานนะครับ เมื่อออกแบบนะครับ ติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างในพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับ หรือว่าในกรณีที่ต้องการ ไฟต่างชนิดกันนะครับ เพื่อสร้างบรรยากาศในห้องอย่างที่เราต้องการเนี่ยนะครับ เราควรที่จะ แยกติดตั้งระบบนะครับ โดยใช้สวิตช์แยกกันเป็นชุดๆนะครับ วิธีนี้นะครับจะสามารถเลือกเปิดปิดไฟได้นะครับ ในพื้นที่ที่เราต้องการนะครับ หรือว่าการใช้รูปแบบแสงสว่างที่ต้องการโดยไม่ สูญเสียพลังงานไฟฟ้าโดยไม่จำเป็นนะครับ การเลือกใช้โคมเฉพาะที่แทนไฟเพดานนะครับ ในการออกแบบแสงสว่างภายในบ้านนะครับ หากเลือกใช้หลายแบบทั้งแบบไฟหลักนะครับ ไฟเฉพาะที่ ไฟเน้นเฉพาะจุด และไฟตกแต่งนะครับ ควรจะออกแบบให้มีสวิตช์แยกจากกันนะครับ บ่อยครั้งนะครับที่ไฟเฉพาะที่ก็ให้ความสว่างเพียงพอนะครับสำหรับการใช้งาน และไฟเพดานที่ส่องสว่างทั้งห้อง ก็อาจจะทำให้แสงสว่างนะครับที่เกินความจำเป็นนะครับ โคมไฟนะครับซึ่งเป็นการให้แสงสว่างเฉพาะที่นะครับ จะให้แสงสว่างเพียงพอ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายต่ำกว่าไฟติดเพดานนะครับ นอกจากนี้นะครับโคมไฟก็ยังช่วยสร้างบรรยากาศที่น่าสนใจนะครับ ภายในห้อง แล้วก็ใช้เป็นไฟเน้นแสงนะครับสำหรับงานที่ต้องใช้สายตาเช่นนะครับ การเย็บผ้า หรือว่าการอ่านหรือว่าการเขียนหนังสือนะครับ ปิดไฟนะครับ แล้วก็ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทันทีนะครับ เมื่อเลิกใช้งานนะครับ ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ แต่ก็จะเป็นกุญแจสำคัญในการประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านก็ยังคงใช้พลังงานไฟฟ้าตลอดเวลานะครับ เมื่อเสียบปลั๊กทิ้งไว้ แม้จะปิดเครื่องก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ โทรทัศน์ เครื่องเล่น DVD PlayStation นะครับ เครื่องรับสัญญาณดาวเทียมสเตอริโอ เคเบิลทีวี เตาไมโครเวฟนะครับ หรือแม้กระทั่งเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ ทั้งหมดนี้ก็ยังคงใช้ไฟฟ้า อยู่แม้ว่าจะอยู่ในโหมด standby นะครับ การที่เราถอดปลั๊กไฟฟ้าออกจากเต้าเสียบนะครับ เมื่อไม่ใช้งานแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยประหยัดพลังงานได้มากกว่า 5% นะครับ แล้วก็ควรปิดไฟทุกครั้งนะครับ เมื่อออกไปนอกห้อง แม้ว่าจะตั้งใจออกไปไม่นานนะครับ เพราะบางครั้งอาจจะออกไปนานกว่าที่คิด ในขณะที่ไฟที่เปิดทิ้งไว้ในห้องนะครับ จะยังคง ใช้พลังงาน ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หากคิดว่าเป็นเวลาเพียงไม่กี่นาทีนะครับ แต่เมื่อบวกกันหลายๆครั้งก็กลายเป็นชั่วโมงหรือหลายๆชั่วโมงนะครับ ในระยะยาวก็จะมีการสูญเสียพลังงานนะครับ แล้วก็ทำให้ สูญเสียเงินเพิ่มมากขึ้นนะครับ การทำความสะอาดหลอดไฟแล้วก็ดวงโคมอย่างสม่ำเสมอนะครับ หลอดไฟนะครับที่มีฝุ่นละอองนะครับ ก็อาจจะทำให้สูญเสียค่าการส่องสว่างไปมากถึงครึ่งหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับเราควรจะทำความสะอาดหลอดไฟนะครับ แล้วก็เช็ดล้างดวงโคมอย่างสม่ำเสมอนะครับ การติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ การติดตั้งระบบไฟฟ้าแสงสว่างนะครับ เพื่อความปลอดภัยภายนอกบ้านเนี่ยนะครับ ควรจะติดตั้งเจ้าตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตรวจจับการเคลื่อนไหว หรือเครื่องตั้งเวลาปิดไว้ด้วยนะครับ เพื่อใช้งานเฉพาะเมื่อมีความจำเป็นเท่านั้นนะครับ การใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับสำหรับภายในบ้าน สามารถใช้เพื่อเปิดไฟนะครับ เมื่อมีคนเข้ามาในห้องนะครับ แล้วก็ปิดไฟนะครับ เมื่อมีคนออกไปจากพื้นที่นั้นนะครับ หากไม่ต้องการเดินไปปิดไฟทั่วทั้งบ้านนะครับ ก็ควรจะติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับ การเคลื่อนไหวนะครับ ก็เพื่อช่วยนะครับ ปิดไฟให้โดยอัตโนมัติ ซึ่งหาซื้อได้ง่ายแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ร่วมด้วยนะครับ การเลือกใช้ไฟส่องสว่างทางเดินนอกบ้านนะครับ และสนามหน้าบ้านนะครับ เป็นโคมไฟที่มีแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งก็สามารถเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ไว้ใช้ เอาไว้ใช้ในเวลากลางคืนได้นะครับ เช่นประตูรั้วนะครับ ประตูหน้าบ้านนะครับ นอกจากจะช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็ยังสามารถนะครับมีไฟส่องสว่างได้แม้ในช่วงที่ไฟฟ้าดับนะครับ ใช้แสงธรรมชาตินะครับสำหรับท่านที่กำลังจะซื้อบ้านหรือว่าสร้างบ้านใหม่หรือปรับปรุงบ้านนะครับ ก็ให้วางตำแหน่งห้องนะครับ และพื้นที่ที่มีการใช้งานช่วงกลางวันนะครับไว้ทางทิศเหนือหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็เพื่อใช้ประโยชน์จากแสงธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนะครับ ในบางห้องที่มืดเกินไปนะครับ เช่น ห้องช่องบันไดนะครับ ห้องครัวหรือว่าห้องน้ำนะครับ ก็อาจจะติดตั้งช่องแสงสกายไลน์ เพื่อใช้ประโยชน์จากแสงธรรมชาตินะครับ ซึ่งสกายไลน์ สมัยใหม่นะครับ สามารถเลือกใช้กระจกที่ให้แสงผ่านได้ดีนะครับ แต่ลดความร้อนจากแสงแดดได้นะครับ การเปิดม่านไว้หรือการใช้ผ้าม่านสีอ่อนนะครับ ก็จะช่วยให้ แสงธรรมชาตินะครับส่องเข้าสู่ภายในห้องได้นะครับ นอกจากนี้นะครับการทาสีภายในบ้านนะครับ ด้วยสีอ่อนเนี่ยก็จะช่วยสะท้อนแสงได้ดีนะครับ การใช้แสงธรรมชาตินะครับ ก็จะช่วยประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็สร้างสภาพแวดล้อมที่ดีภายในบ้านได้นะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ได้ผลดีนะครับ คือการมีส่วนร่วมของสมาชิกในครอบครัวนะครับ โดยการปลูกฝังนิสัยนะครับ แล้วก็สร้างพฤติกรรมในการประหยัดพลังงานให้กับทุกคนในบ้านนะครับ เช่นนะครับ การเล่นเกมประหยัดพลังงานกับลูกๆนะครับ ชี้ให้พวกเขาเห็นว่านะครับบริเวณใดภายในบ้านนะครับ ที่มีการสูญเสียพลังงานนะครับ มีสวิตช์ไฟหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ควรจะเปิดปิดไฟเมื่อจำเป็นนะครับ วิธีการเหล่านี้ก็จะเป็น วิธีการที่ทำได้ง่ายๆนะครับ บางวิธีอาจจะมีขั้นตอนที่มีความซับซ้อนบ้าง แต่ถ้าคุณมีเป้าหมายนะครับ แล้วก็ตั้งใจที่จะประหยัดพลังงานนะครับค่าใช้จ่ายอย่างจริงจังนะครับ ก็ควรลงมือทำตั้งแต่วันนี้นะครับ ก็จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับ ของค่าใช้จ่ายที่จะลดลงได้ในไม่ช้านะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ การออกแบบระบบไฟฟ้าแสงสว่างนะครับ ทั้งภายในบ้านแล้วก็ภายนอกบ้านนะครับ จะต้องคำนึงถึงค่า ความส่องสว่างที่เพียงพอนะครับ สำหรับการใช้งานในแต่ละพื้นที่นะครับ ก็เพื่อ ความปลอดภัยนะครับของผู้ใช้งานด้วยนะครับ ในตารางนี้นะครับ ก็จะเป็นการ แนะนำนะครับเกี่ยวกับค่าความส่องสว่างนะครับ ในแต่ละพื้นที่ภายในบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถนะครับ ความสว่างที่เหมาะสมก็อยู่ที่ประมาณ 50 ลักนะครับ ห้องน้ำห้องส้วม ห้องเก็บของก็อยู่ที่ประมาณ 100 ลักนะครับ ทางเดินบันได ห้องรับแขก หรือว่าห้องนั่งเล่นก็อยู่ที่ประมาณ 100 ลักนะครับ แล้วก็ห้องประกอบอาหารก็อยู่ประมาณ 300 ลักนะครับ ห้องนอนประมาณ 50 นะครับ แล้วก็ ในตำแหน่งที่มี ที่เราทำงานนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 300 ลักนะครับ ก็เราควรที่จะออกแบบนะครับ แล้วก็ ให้เหมาะสมนะครับกับ สถานที่นะครับภายในบ้านนะครับ เพื่อก็จะเป็นการประหยัดพลังงาน ในอีกทางหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอน เกี่ยวกับการซื้อหลอดไฟนะครับ ว่าก่อนที่เราจะไปซื้อหลอดไฟสักหลอดหนึ่งนะครับ มาใช้งานนะครับ เราจะต้องรู้ เกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ หลอดไฟนะครับถือได้ว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ที่คอยให้แสงสว่างในยามค่ำคืนนะครับ การซื้อหลอดไฟเนี่ยนะครับให้เหมาะสมกับสถานที่อยู่อาศัยอาคารบ้านเรือน จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ เพื่อที่จะให้แสงสว่าง ที่เพียงพอต่อการใช้งาน ในสถานที่นั้นๆนะครับ ไม่มืดหรือว่า สว่างจนเกินไปนะครับ ปัจจุบันนะครับ หลอดไฟก็ได้มีการพัฒนาออกมามากมายหลายประเภทนะครับ อย่างตัวอย่างเช่นนะครับ ปัจจุบันนะครับ หลอดที่ได้รับความนิยมใช้งาน นะครับ ก็คือหลอดแบบ LED นะครับ หลอดแบบ LED นะครับ แล้วก็ จะมีหลอดแบบฟลูออเรสเซนต์นะครับ เป็นหลอดยาวๆแบบนี้นะครับ ซึ่งแต่ละประเภทของหลอดเนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะเฉพาะตัว มีหลักการเลือกหลอดไฟ เราจะดูอะไรมั่ง นะครับ นอกจากเราจะดูกำลังวัตต์ดูขั้วหลอด แล้วก็ดูค่าของแสงนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดในการเลือกซื้อ ก็ผมก็จะขออธิบายนะครับ พูดถึง สิ่งแรกนะครับ ที่เราจะต้องดูนั่นก็คือตัวขั้วหลอดนะครับขั้วหลอด ถ้าเกิดดูในคลิปนะครับ ตัวอย่างที่ผมนำมาให้ดูก็คือจะเป็นหลอดแบบ LED นะครับ แล้วก็เป็นแบบหลอดแบบ compact fluorescent นะครับ หรือพวกหลอดตะเกียบนะครับ หลอดตะเกียบหลอดเกลียวนะครับ เราจะเห็นได้ว่าขั้วของตัวหลอดประเภทนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะก็คือเป็นเกลียวนะครับ เป็นเกลียว นะครับ หรือถ้าเกิดเรียกให้เป็นภาษาทางการหน่อยก็คือขั้วหลอดจะเป็นแบบเกลียวนะครับ E27 นะครับ E27 ก็คือจะเป็นขั้วหลอดที่นิยมใช้มากที่สุดนะครับ นิยมใช้มากที่สุด แล้วก็มีขายตามท้องตลาดทั่วๆไป นะครับ จริงๆตัวขั้วหลอดนะครับ มันก็จะมีอีกแบบนึงนะครับ จะเป็นแบบเขี้ยว พอดีผมไม่ได้มีตัวอย่างมาให้ดู แต่ก็จะมีลักษณะเป็นเขี้ยวนะครับ เป็นแง่งสองแง่งนะครับ ก็ ส่วนมากมันก็จะเป็นหลอดพวกแบบหลอดฮาโลเจนนะครับ หลอด MR16 หลอดพวกหลอด T8 อะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมจะพูดถึงเฉพาะหลอดที่เราจะ หาเลือกซื้อใช้งานนะครับ ทั่วๆไปตามบ้านเรือนนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นหลอดแบบเกลียวชนิด E27 นะครับ ทีนี้ประเภทของหลอดไฟนะครับในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างประเภทของหลอดไฟ ที่มีการใช้งานในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีอยู่3ประเภทนะครับ ตัวแรกหลอดแบบ LED นะครับ หลอดแบบ LED นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นหลอดแบบทางเลือกใหม่นะครับ มีคุณภาพ สูงนะครับ ตัวไส้หลอดนั้นไม่มีสารประหลอดนะครับนี่ครับ หรือสารเรืองแสงนะครับ ไม่มีการเผาไส้หลอดมันก็ทำให้ไม่เกิดความร้อนนะครับ แล้วก็จุดเด่นก็คือมันจะไม่มีรังสี UV นะครับ ก็จะช่วยถนอมสายตานะครับ ไม่เกิดอันตรายต่อผิวนะครับ กินไฟน้อยให้ความสว่างมากนะครับ แล้วก็ประหยัดพลังงานมากกว่าหลอดไฟประเภทอื่นๆ มีอายุการใช้งานที่ยาวนานก็อยู่ประมาณ 8,000 ถึง 60,000 ชั่วโมงนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นหลอดชนิด compact fluorescent นะครับ compact fluorescent หรือหลอดตะเกียบนะครับ หรืออาจจะเป็นแบบหลอดเกลียวแบบนี้นะครับ บางครั้ง ก็ได้รับความนิยมใช้งานมาในช่วงก่อนที่จะเป็นหลอด LED นะครับ เนื่องด้วยคุณสมบัติของมันก็คือ กินไฟน้อยกว่าหลอดไส้ทั่วๆไปนะครับก็ดี แต่มันก็ยังคงมีตัวสารประหลอดนะครับ อายุการใช้งานมันก็จะต่ำกว่าหลอดแบบ LED นะครับ อันนี้คือหลอดตะเกียบนะครับ หรือเรียกว่า compact fluorescent นะครับ กับหลอด เกลียวนะครับ ชนิดเกลียวนะครับ ตัวถัดไปก็จะเป็นหลอดแบบ fluorescent นะครับ fluorescent หรือเรียกภาษาบ้านๆเราก็จะเรียกว่าหลอดนีออนนะครับ หลอดนีออน ราคาจะถูกกว่าหลอด LED แล้วก็ถูกกว่าหลอดแบบ compact fluorescent นะครับ ถ้าเกิดเทียบนะครับถึงความสว่างเนี่ยนะครับ ก็จะให้ความสว่าง มาก ประมาณ 4 เท่าของหลอดไส้ทั่วๆไปนะครับ แต่ข้อเสียคือมันยังคงมีสารประหลอดที่อยู่ในตัวหลอดนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับเป็นอันตรายต่อมนุษย์ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ คุณสมบัตินะครับ ที่เราจะต้องดูนะครับ ถัดไปนะครับนั่นก็คือค่าลูเมนแล้วก็ค่าวัตต์นะครับ พูดถึงกำลังวัตต์ก่อนแล้วกันนะครับกำลังวัตต์นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่เราดูเวลาเลือกซื้อหลอดไฟนะครับ แต่หลายๆคนก็มักจะเข้าใจผิดว่ากำลังวัตต์ที่เยอะเนี่ยนะครับจะให้แสงสว่างที่มาก หรือว่ายิ่งสว่าง ซึ่งถือได้ว่าเป็นความเข้าใจผิดนะครับ เพราะแท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ ค่าความสว่างของแสงเนี่ยเราจะดูจากค่าลูเมนนะครับ ยิ่งค่าลูเมนยิ่งสูง หลอดไฟก็จะให้ความสว่างมากนะครับ ส่วนกำลังวัตต์นะครับ จะเป็นตัวบอกถึงกำลังไฟฟ้านะครับ ที่หลอดชนิดนั้น ใช้งานต้องใช้นะครับ ถ้าเกิดนะครับผมยกตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างกล่องบนกล่องของตัวหลอดนะครับ เราจะเห็นได้ว่าอย่าง ในกล่องเนี่ยนะครับ ก็คือ ก็จะมีการสกรีนอยู่บนตัวกล่องนั้นก็คือเป็นหลอดนะครับ ขนาด 5 วัตต์นะครับกินไฟอยู่ที่ 5 วัตต์นะครับ แล้วก็ ค่าลูเมนนะครับค่าลูเมนก็คือนะครับในนี้ก็คืออยู่ที่500ลูเมนนะครับอันนี้คือค่าความสว่างยิ่งมีค่ามากนะครับก็จะให้ความสว่างที่ค่อนข้างมากนะครับค่อนข้างมาก เวลาเราเลือกซื้อนะครับสิ่งที่ต้องดูคือดูที่ขั้วนะครับในรูปก็จะเป็นขั้วแบบ E27 นะครับแล้วก็กำลังวัตต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของค่าความสว่างนะครับมีหน่วยเป็นลูเมนนะครับลูเมน แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องดูนั่นก็คือ แสง ที่หลอดนะครับสองหลอดนั้นเนี่ยให้ออกมานะครับในกระดาษใน เอกสารตัวนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่า ครับเราจะมาดูค่าอุณหภูมิของแสงนะครับหรือว่าตัว color temperature scale นะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับก็จะมีตัวเลขบอกด้านล่างนี้นะครับตั้งแต่ 1,000 2,000 3,000 จนถึงประมาณ 10,000 นะครับเราจะเห็นได้ว่าเฉดของสีเนี่ยนะครับถ้าเกิดมีค่าอุณหภูมิของสีเนี่ยนะครับ ที่ต่ำๆนะครับสีก็จะออกไปในโทนที่สีส้มนะครับสีส้ม แล้วก็จะค่อยๆเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็เป็นแสงสีขาวแล้วก็เป็นแสงสีฟ้าจนไปทางสีน้ำเงินนะครับเขาจะบอกเป็นลักษณะคือเป็น ถ้าเกิดแสงนะครับ ค่าของแสงค่าอุณหภูมิแสงเนี่ยนะครับ ที่มีค่าต่ำๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นหลอดประเภท warm white นะครับ warm white นะครับ ถ้าเกิดค่าของแสงเนี่ยค่าอุณหภูมิของแสงนะครับอยู่ประมาณช่วงกลางๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นหลอดชนิด Daylight นะครับแล้วก็ยิ่งค่าอุณหภูมิของแสงนะครับมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็จะเป็นหลอดประเภท cool นะครับหลอด cool นะครับ cool light นะครับ ทีนี้ สรุปง่ายๆเลยนะครับผม จะแนะนำวิธีการเลือกนะครับอันดับแรกนะครับถ้าเกิดเราจะเลือกใช้หลอดประเภท LED เนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะต้องดูอันดับแรกนั่นคือโอเคดูที่ขั้วหลอดนะครับดูที่ขั้วหลอดว่าเป็นขั้วชนิดไหนนะครับ เป็นขั้วเกลียวหรือเป็นเขี้ยวนะครับในรูปก็จะเป็นแบบเกลียวนะครับ เป็นแบบ E27 นะครับ E27 นะครับสิ่งที่2เราต้องดูก็คือเราต้องดู ว่า ความสว่างนะครับความสว่าง ว่ามันมีความสว่างเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดบนกล่องนะครับก็จะสกรีนไว้อยู่ที่500 500นะครับตรงนี้นะครับ500ลูเมน เลขตรงนี้นะครับ ยิ่งมีค่ามาก ก็ยิ่งจะสว่างมากนะครับ ยิ่งมีค่ามากยิ่งจะสว่างมากนะครับ จากนั้นเราก็ดูกำลังวัตต์นะครับ จริงๆกำลังวัตต์เนี่ยนะครับ มันก็จะแปรผันตามค่าความสว่าง ยิ่งมีกำลังวัตต์สูงๆนะครับ ค่าความสว่างเนี่ย ก็จะมากตามนะครับ แต่มันก็จะกินไฟเพิ่มขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดยิ่งกำลังวัตต์เพิ่มขึ้นก็เป็นตัวบอกว่าหลอดชนิดนี้นะครับ ก็คือจะ กินไฟมาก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 ยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เราจะต้องดูนั่นก็คือว่า ค่าอุณหภูมิของแสงเนี่ยนะครับ ที่มีหน่วยเป็นเคลวินนะครับ เราดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี้เราจะเห็นได้ว่า ในรูปนี้นะครับ 6,500K นะครับ 6,500K คือค่าอุณหภูมิของแสงนะครับ ถ้าเกิดดูตาม ในชีตแผ่นนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่า 6,500 นะครับ 6,500 เคลวินนะครับ ก็อยู่ประมาณให้แสงสีขาวนะครับ ให้แสงสีขาว นะครับ ซึ่งหลอด ตัวอย่างที่ผมหยิบมาให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างนี้ก็คือ ก็จะเป็นในส่วนของแสงขาวนะครับ แสงขาวเป็นหลอดแบบ Daylight นะครับ หลอดแบบ Daylight นะครับ บนกล่องนะครับเขาเทียบให้เห็น ให้ผู้ซื้อเห็นด้วยนะครับว่าหลอด LED ตัวนี้นะครับ ขนาด 5 วัตต์เนี่ยนะครับ มีอายุการใช้งานก็คือ ประมาณ 6 ปีนะครับ ประมาณ 6 ปี ถ้าเทียบกับหลอด compact fluorescent หรือว่าพวกหลอดตะเกียบนะครับกำลังวัตต์นะครับกำลังวัตต์ ก็จะเทียบได้กับหลอดตะเกียบขนาด 11 วัตต์นะครับ ซึ่งก็มีอายุการใช้งานน้อยกว่าหลอดแบบ LED นะครับ อยู่ที่แค่ 4 ปีนะครับ พวกหลอดตะเกียบนะครับ แล้วถ้าเกิดเทียบกับหลอดไส้นะครับ หลอดไส้ ที่มันมีไส้เป็น ทังสเตนนะครับ ก็จะเทียบได้กับหลอดชนิดนี้คือขนาด 50 วัตต์ ซึ่งก็กินไฟมากๆ ก็คือ 10 เท่านะครับ 10 เท่าของหลอด LED นะครับ อายุการใช้งานก็จะอยู่แค่ประมาณ 1 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยนะครับ หลอด LED จึงได้รับความนิยมนะครับ ด้วย คุณสมบัติของมัน นะครับ ที่มีข้อดีหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกินไฟน้อยนะครับ อายุการใช้งานยาวนานนะครับ ให้ความสว่างที่มากกว่าหลอดทั่วๆไปนะครับ ที่กำลังวัตต์เท่ากันนะครับ ที่กำลังวัตต์เท่ากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ ในการที่จะเลือกซื้อหลอดไฟนะครับ ตอนนี้คือผมก็แนะนำเป็นหลอดแบบ LED นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับ ค่อนข้างจะคุ้มค่าแล้วก็ มีคุณสมบัติที่ค่อนข้างที่ดีเลยแหละนะครับ ที่ดีเลยนะครับ
จริงๆหลอด LED มีหลายยี่ห้อเนาะจริงๆเราก็ควรจะเลือกซื้อหลอดที่ได้มาตรฐานนะครับผ่าน มีมอก.นะครับซึ่งมันก็จะเป็นตัวบ่งบอกถึง คุณภาพของตัวหลอดนะครับอย่างตัวนี้ ก็จะได้รับมอก.ด้วยนะครับซึ่งเขาก็เคลมไว้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น LED คุณภาพสูงสว่างเต็มกำลังวัตต์นะครับประหยัดไฟ 85% นะครับ แล้วก็ป้องกันหลอดเสียจากไฟกระชาก นะครับถนอมสายตานะครับเพราะมันก็ไม่มีรังสี UV เนาะ นะครับคือไม่มีรังสี UV แล้วก็อายุการใช้งานที่ค่อนข้างที่จะยาวนานกว่าหลอดทุกประเภทเลยนะครับส่วนหลอดประเภทอื่นๆก็ ตอนปัจจุบันนี้นะครับก็ ความนิยมก็ค่อนข้างจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับตัวนี้เป็นหลอด Compact Fluorescent นะครับซึ่งเป็นหลอดตะเกียบแล้วก็จะเป็นในรูปของหลอดเกลียวนะครับเนื่องด้วยคุณสมบัติคือมันก็อาจจะกินไฟสูงกว่าหลอด LED นะครับแล้วก็ ความสว่างก็อาจจะสู้หลอด LED ไม่ได้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเนื่องด้วยมันมีสารประหลอดอยู่ข้างในนะครับมันก็ค่อนข้างจะได้รับ ค่อนข้างจะอันตรายสำหรับผู้ใช้งานถ้าเกิดในกรณีที่ตัวหลอดมันแตกนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นหลอดนีออนนะครับหลอดฟลูออเรสเซนต์จะมีขนาดค่อนข้างยาวนะครับ ค่อนข้างยาว ก็จะกินพื้นที่ในการติดตั้งนะครับมันก็ดูไม่ค่อยกระทัดรัดสักเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นแบบ หลอดนีออนแบบสั้นนะครับซึ่งมันก็จะมีหลอดแบบยาวอีกนะครับอันนี้จะเป็นหลอดยาวนะครับยาวมาก ประมาณเมตรกว่าๆนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะ ใช้พื้นที่ในการติดตั้งค่อนข้างเยอะนะครับเพราะมันมีขนาดที่ยาวนะครับ โอเคครับผมขอจบการ แนะนำเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ